สวัสดีค่ะชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกท่านนะคะคลิปนี้ค่ะก็ยังไม่ใช่คลิปรายปักหน้านะคะแต่ว่าเป็นคลิปรายไตรมาสค่ะซึ่งปกติแล้วเนี่ยคลิปรายไตรมาสส้มจะทำเป็นมีไพ่แล้วก็มีมือส้มนะไม่ได้เห็นหน้าส้มแบบนี้นะคะซึ่งก็มีคนพูด หลายท่านนะคะมี FC พูดหลายท่านนะคะคอมเมนต์มาหลายท่านบอกว่า ก่อนหน้านี้นะคะที่มีคลิปแบบมือออกมานะคะที่เป็นเห็นไพ่อย่างเดียวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นของส้มนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบถ้าเห็นหน้ากันค่อนข้างจะคุ้นชินกว่าเพราะฉะนั้นคลิปรายไตรมาสคลิปนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นการเห็นหน้าส้มนะคะเนาะแทนก็แล้วกันนะคะซึ่งคลิปรายไตรมาสนี้นะคะส้มจะสับไพ่สดนะคะส้มใช้ไพ่อันนี้นะคะเป็นอาคานัมสีทองนะคะแล้วก็มีไพ่สำหรับการป้องกันและแก้ไขปัญหานะคะในการแนะนำแนวทางมี2แบบค่ะคืออันนี้คือไพ่ยิปซีนะคะลายสวยมากๆเลยนะคะอันนี้นะเป็นไพ่ยิปซีนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Oracle นะคะที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเหมือนเดิมเลยนะคะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปและค่อยๆพูดนะคะเพราะว่าส้มจะเปิดไพ่ทั้งหมดเต็มสำรับทั้งหมด10ใบเลยนะคะก็เป็นการทำนายรวมนะคะให้กับชาวลัคนามังกรและราศีมังกรเหมือนเดิมนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวส้มสับไพ่เลยก็แล้วกันนะคะ ทำนายให้ทั้งคนมีคู่นะคะแล้วก็คนโสดเหมือนเดิมค่ะสำหรับคนมีคู่ค่ะ นะคะคือทั้งแบบมีคู่กรณีนะคะ คือทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดค่ะถือว่ามีคู่กรณีทั้งหมดนะคะ ก็ถือว่ามีคู่นะคะโสดก็คือโสดจริงๆเลยนะคะ อาจจะมีคนที่คิดถึงอยู่บ้างแต่โสดก็คือต้องแบบ มีการพึ่งคุยกันนะคะหรือว่าไม่มีคุยกับใครเลยแบบนี้นะคะ ขอให้ไพ่ออกมานะคะได้ตรงกับชาวมังกรมากที่สุดนะคะลัคนามังกรมากที่สุดนะคะ3เดือนนี้เมษาพฤษภามิถุนาค่ะนะคะจะให้ผล3เดือนนะคะ โอเคส้มขอตัดไพ่เลยแล้วกัน ใบแรกนะคะ ได้4ไม้เท้านะคะ โอเคมีไพ่ The Tower เข้ามาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวส้มจะไล่เรียงไปทีละใบนะคะ โอเคค่ะ คือไพ่รายไตรมาสค่อนข้างที่จะส้มจะใช้ความระมัดระวังในการดูค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะนะคะ โอเคค่ะ ส้มจะพูดถึงอดีตก่อนนะคะ จะพูดถึงอดีตของ ชาวมังกรก่อนนะคะ สำหรับคนมีคู่ก่อนนะคะ คือได้ไพ่5ถ้วยนะคะ 5ถ้วยหัวกลับนะคะ คุณค่อนข้างมีอดีต เป็นคนรักเก่าๆเดิมๆนะคะ เป็นคนรักเก่าๆเดิมๆค่ะ5ถ้วยหัวกลับนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะยังตัดความรักความสัมพันธ์ไม่ขาด อาจจะเป็นแค่ความคิดถึงหรือบางคู่บางคนอาจจะมีการกลับไปคบกันเลยก็ได้นะคะ และอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้คือไพ่อดีตนะ มาดูกันที่ปัจจุบันค่ะ ช่วงประมาณเดือนเมษานะคะ ความรักภายในเดือนเมษาค่ะ ได้ไพ่4ไม้เท้าค่ะ หลายคนค่ะ อาจจะมีการแต่งงานนะคะ มีการมั่นหมายอยู่ด้วยกันดีมากๆเลยนะคะ หลายคู่เลยค่ะ เข้าใจกันมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดค่ะ ต้องระวังการมีความสัมพันธ์กับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันดีนะคะ จริงจังมั่นคงนะคะ ก็เป็นในลักษณะที่ครอบครัวมีความสุขมากๆเลยนะคะ มาดูสภาพจิตใจของคุณในช่วง3เดือนนี้กันค่ะนะคะ สภาพจิตใจของคุณโดยรวมนะคะ ได้ไพ่ ตำแหน่งที่3กับตำแหน่งที่8ที่9ค่ะ3กับ9นะคะ ได้ไพ่4ถ้วยค่ะ4ถ้วยหัวกลับนะคะ กับ Knight of Wands นะคะ4ถ้วยหัวกลับค่ะ กับอัศวินถือไม้เท้านะคะ ซึ่งบอกได้ว่าตัวคุณเองนะคะ พยายามค่ะ ที่จะทำให้ครอบครัวของคุณน่ะมีความสุขมากๆเลยนะคะ คือไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกเบื่อนะชีวิตคู่บางคู่อาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกเบื่อหน่ายบ้างนะคะ แต่ว่าคุณพยายามค่ะนะคะ จะพูดดีๆ พยายามพูดดีๆ มีอะไรก็ถึงกันพูดคุยกันพยายามสื่อสาร หรือถ้าอยู่ไกลกันก็พยายามที่จะมาหากันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คุณพยายามแล้วค่ะ ที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในครอบครัวหรือคนที่เป็นแฟนกันเนี่ยดีขึ้นนะคะ พยายามจะไม่เอาความเบื่อหน่ายเข้ามาเป็นเกณฑ์นะคะ ในการที่จะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะคะ คุณพยายามรักษาความสัมพันธ์ไว้มากๆเลยนะคะสำหรับชาวมังกรเยี่ยมมากเลยนะคะ อันนี้คือ ในช่วง3เดือนคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้นะ แฟนคุณต้องการคุณเมื่อไหร่คุณจะรีบขี่ม้ามาหาเลยนะคะ คุณจะรีบขับรถคุณจะรีบมาหาเลยนะคะ ประมาณนี้ก็จะพูดดีๆด้วย พยายามมากๆนะคะ ที่จะพูดดีๆด้วย โอเค มาดูกันในช่วงประมาณเดือนพฤษภานะคะ ความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ พฤษภานะคะ ได้ King of Pentacles นะคะ หัวกลับค่ะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะว่าจะมีใครบางคนในความสัมพันธ์ที่ยังไม่พอในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือบุคคลที่ค่อนข้างหลงนะคะ ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ ความหลงไหลนะคะ หรือเป็นคนที่ไม่ยอมพอในความสัมพันธ์ ปัญหามันอาจจะเกิดจากการที่ใครบางคนนะคะ ที่ไม่ยอมหยุด นะคะ อย่างที่บอกว่าบางเคสเนี่ยดีมาก แต่ว่าในบางเคสค่ะ มีการแอบถลีถลายในช่วงเดือนพฤษภาคม อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าไพ่คิงถือเหรียญหัวกลับนี่แสดงถึงการที่ถ้าเกิดเป็นคนอยู่ด้วยกันเรารักกันมากนะ คุณจะสังเกตได้เลยว่าแฟนคุณต้องการคุณมากเป็นพิเศษ คือตัวติดกันแล้วไม่ยอมไปไหนเลย ต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ในเรื่องเซ็กส์เนี่ยแหละ คือไพ่ใบนี้มันเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยนะคะ ที่เขาจะต้องการคุณมากในเรื่องนี้ บางทีเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งรับไม่ค่อยไหว นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องราวของการที่มีความเจ้าชู้นะคะ หรือว่ามีความผิดปกติในความสัมพันธ์อยู่ก่อนแล้ว เขาก็จะ เผยนะคะ เผยธาตุแท้หรือกลับมาทำแบบนี้อีกทะเลถลายในช่วงพฤษภาคมได้นะคะ โอเคค่ะ มาดูในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เดือนมิถุนายนค่ะ Nine of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า อ่ะ ไม่ใช่ ส้มพูดผิดนะคะ Ace of Cups นะคะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปแรกที่เห็นหน้าเนาะนะคะ Ace of Cups ค่ะนะคะ ช่วงมิถุนายนนะคะ เป็น1ถ้วยนะคะ อุ้ยดีนะคะ มีการให้ของขวัญนะคะ มีการให้ของขวัญนะคะ มีการพยายามอะนะคะ ที่จะปรับเนื้อปรับตัวนะคะ มันดีมากๆเลย แต่สำหรับบางคู่อย่างที่บอกค่ะว่า มันมีกลิ่นที่ไม่ค่อยดีนะคะ มาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือน พฤษภาแล้วนะคะ ที่อาจจะมีใครคนหนึ่งเปลี่ยนไปแล้วไม่พอในความสัมพันธ์แล้วมีความสัมพันธ์เพิ่ม อันนี้ต้องระวังให้มากเลยนะคะ ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้นะคะ อันนี้1ถ้วยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้วยกันดีๆนี่มีการแบบอย่างที่บอกค่ะ มีการให้ของขวัญหรือมีการกระชับความสัมพันธ์นะคะ พูดคุยกันอย่างดีมากๆเลย ไพ่1ถ้วยนี่ถือว่าดีกับความสัมพันธ์มากๆนะคะ มาดูกันในเรื่องของผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ ซึ่งอยู่ในไพ่เซต10ใบแล้วนะคะ อ่ะ มีชาวธาตุลมค่ะนะคะ คืออัศวินถือดาบหัวกลับนะคะ อันเนี้ยต้องระมัดระวัง อันนี้คือไพ่ผู้หญิงเลยนะคะ อาจจะเป็นคุณแม่เขานะคะ หรือว่าน้องสาวพี่สาวของเขานะคะ ที่อาจจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับคุณ หรืออาจจะเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ ที่แสดงตัวว่าเขาต้องการคนคนนี้ เขาเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการผู้ชายคนนี้นะคะหรือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการผู้หญิงคนนี้ก็ได้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นในเรื่องของเพศที่3นะคะคือคนนี้จะมีลักษณะคล้ายผู้หญิงนะคะหรือไปทางฝั่งผู้หญิงนะคะซึ่งเขาจะมาเหมือนกับว่าไม่ยอมฉันอยากได้ของฉันนะคะหรืออาจจะเป็นคุณแม่หรือพี่น้องผู้หญิงของอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้เลยชาวธาตุลมคือกุมมิถุนและตุลนะคะ อ่ะมา ใบที่2ค่ะผู้มีอิทธิพล The Tower ค่ะคือชาวธาตุไฟค่ะชาวเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะเขาใจร้อนมากนะคะต้องระมัดระวังการทะเลาะกันนะคะ ส้มพูดเนี่ยไม่ได้ให้ไปคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงเนี้ย3เดือนนี้จะต้องทะเลาะกันนะแต่ คุณสามารถที่จะดูอนาคตแล้วไม่ทำตามได้นะ นะคะคือขึ้นไพ่ The Tower เนี่ยนะครับช่วงนั้นนะคุณหรือว่าผู้ที่มีอิทธิพลกับคุณเนี่ยชาวธาตุไฟเนี่ยจะใจร้อนเป็นพิเศษถ้าเขาร้อนมาเราอย่าร้อนกลับ ถ้าเราไม่ร้อนกลับมันก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆเข้าไว้บางทีมันอาจจะไม่เป็นการทะเลาะกันรุนแรงแต่มันเป็นการที่ทางฝ่ายเขาเองนะคะอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่โอเคกับชีวิตส่วนตัวของเขาก็ได้นะคะหรืออยู่ดีๆเขาอาจจะหายเงียบไปเพราะมีปัญหานะคะทางครอบครัวหรือทางฝั่งเขาก็ได้อันนี้ต้องดูดีๆนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นทางเขาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับชาวธาตุไฟนะคะต้องมีความเข้าใจให้เขาค่อนข้างมากอยู่นะคะ ชาวพิจิกค่ะนะคะเดทนะคะใบที่3นะคะชาวพิจิกค่ะคือ มันเสี่ยงมากๆนะคะที่ความสัมพันธ์นี้จะถึงจุดจบนะคะโดยเฉพาะกับชาวพิจิกนะคะในช่วง3เดือนนี้แหละนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเขาเป็นคนที่รักจริงเกลียดจริงนะคะถ้าเกิดไปกันไม่ได้เขาก็พร้อมที่จะจบนะคะเป็นคนที่ ตรงๆอ่ะนะคะเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่รู้สึกยังไงก็พูดอย่างนั้นแล้วก็เจ็บไม่นานด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์จะต้องตัดเขาจะไม่อะไรอาวรณ์นะคะสำหรับคนนี้นะคะมาดู3ใบรวมกันนะจ๊ะ สำหรับผู้ที่มีอิทธิพลถ้าไม่ขึ้นธาตุคนของคุณเหมือนเดิมนะคะคล้ายๆรายปักมาดูรวมกันตรงนี้และขยายไพ่คนของคุณด้วยไม่ว่าคนของคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะก็คืออย่างที่บอกมันอาจจะมีเรื่องราวของมือที่3นะคะที่พยายามที่จะเข้ามาแทรกนะคะแล้วก็อาจจะ ถ้าเกิดว่าตัวคุณเป็นผู้ชายตัวผู้ที่มีอิทธิพลเนี่ยเป็นผู้ชายต้องระวังการที่เป็นแม่หรือเป็นผู้หญิงของเขานะคะที่จะมาเกี่ยวพันในความสัมพันธ์ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคแต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่มีอิทธิพลคนนี้เป็นผู้หญิงนะคะถ้าเกิดชาวส่องเป็นผู้หญิงต้องระมัดระวังอารมณ์ตัวของชาวส่องหรือผู้ที่มีอิทธิพลเองค่ะที่อาจจะมีการพูดจานะคะไม่ให้กำลังใจกันนะคะมีการพูดจาแขวะไม่ให้กำลังใจมีอารมณ์ร้อน นะคะ หรือว่ามีความเครียดมากเกินไปนะคะ บางทีโมโหมาจากที่อื่นทำงานหนักเครียดมาจากที่อื่นแล้วมาใส่ชาวมังกรก็มี เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางทีอะที่เขาใจร้อนมากๆแล้วเขาไม่ยอมเนี่ย บางทีเขาคิดว่าจบก็คือจบเลยนะ ต้องระวังอารมณ์ค่ะ ชาวสองต้องระวังอารมณ์ตัวเองแล้วล่ะค่ะ และชาวมังกรนะคะ ต้องให้กำลังใจต้องเข้าใจให้มากๆ ความสัมพันธ์ถึงจะไปต่อได้นะคะ ปัญหานะคะ ปัญหาและวิธีการแก้ไขนะคะ ได้ไพ่เด็กถือเหรียญหัวกลับนะคะ คือ สำหรับเด็กถือเหรียญหัวกลับเนี่ยเป็นในลักษณะที่ ปัญหาคือว่า สำหรับคนมีคู่เนี่ยนะ ระวังการเงิน นะคะ ระวังการเงินนะคะ คืออาจจะมีการ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ นะคะ หรือยังอยู่ในความสัมพันธ์เพราะพึ่งพากันในเรื่องเงิน ระวังมีใครคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่แอบใช้เงินเยอะจนเกินไปนะคะ เป็นคนใช้เงินมือเติบใช้เงินเยอะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงนะคะ เพราะว่าเรื่องเงินมันสำคัญมากๆเนาะนะคะ จะบอกว่า ไม่มีความสำคัญเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ เรื่องเงินนี่แหละสำคัญมากๆนะคะ ระวังการยึดติดนะคะ กับคนเดิมๆ ถึงแม้ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่แล้ว ระวังคนเดิมๆนะคะ ที่คุณยังคิดถึง ที่คุณยังอยากกลับไปหานะคะ หรือว่ากลับไปหาแล้วนะคะ เป็นการเริ่มใหม่กับคนเดิมก็ได้นะคะ ต้องระวังให้มากเลยค่ะ มันจะทำให้คุณเกิดปัญหาได้ในช่วงไตรมาสนี้ เพราะฉะนั้นปิดจุดอ่อนให้หมด ปิดความเสี่ยงให้หมดนะคะ ส้มบอกว่าอะไรเสี่ยงก็เปลี่ยนการกระทำเท่านั้นเองนะคะ มันสามารถเปลี่ยนโชคชะตาคุณได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะ โอเคนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันที่คนโสดนะคะ คนโสดชาวมังกรนะจ๊ะ คนโสดชาวมังกรเนี่ยต้องระวังคนมีคู่เข้ามาแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ทุกข์ใจไปมากเลยเนาะนะคะ มีความเจ็บปวดเก่าๆเดิมๆกับคนเก่าๆนะคะ พยายามตัดบางคนตัดไม่ขาด บางคนตัดขาดค่ะนะคะ คนมีคู่เนี่ยต้องระวังเลยค่ะ คนที่มีครอบครัวเข้ามาพัวพัน ระวังให้ดีค่ะนะคะ เพราะขึ้นไพ่สี่ไม้เท้านี่พูดอย่างอื่นไม่ได้เลยนะคะ ในช่วงเดือน เมษานะคะ ช่วงพฤษภาสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือ เหมือนเดิมค่ะการที่บางทีคุณเองอาจจะมีคนในความสัมพันธ์มากกว่า1คนขึ้นไป นะคะ ดูคนมากกว่า1คนขึ้นไปปวดหัวนะคะ แล้วคุณเองบางทีต้องการเก็บคนไว้มากกว่า1คนด้วย ระวังที่อันนี้กลายเป็นตัวคุณเองนะ ที่ไม่พอในความสัมพันธ์นะคะ หรือไปเจอคนที่เป็นตัวพ่อเลย อย่างที่บอกนะคะ มีคนที่มีครอบครัวแล้ว มีแฟนแล้ว แต่ยังมาพัวพันกับเรา แต่เขาแลดูดีมีครบทุกอย่าง อันเนี้ยต้องระวังนะคะ แลดูสมบูรณ์แบบมากนะคะ ส่วนในช่วงประมาณเดือน มิถุนาเนี่ยนะคะ น่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆหรือได้พูดคุยกันแหละ นะคะมิถุนาอาจจะมีคนโสดเลยเข้ามาดีๆเลยนะคะที่เข้ามาในช่วงมิถุนาเปิดใจนะรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ส้มไม่การันตีนะคะว่าคนใหม่อ่ะจะดีหรือเปล่าคุณเองต้องจับสังเกตด้วยตัวคุณเองนะคะอย่างน้อยการเปิดใจให้กับคนใหม่ๆการเปิดใจศึกษาคนใหม่ๆถึงแม้มันจะมีล้มลุกคลุกคลานบ้างแต่ก็อาจจะดีกว่าคนเก่าๆที่สร้างความทุกข์ใจให้กับคุณก็ได้อย่างน้อยคุณก็ได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะประมาณนี้ส้มแนะนำประมาณนี้นะผู้ที่มีอิทธิพลกับคุณนะคะ ต้องระวังชาวธาตุลมเนาะ นะคะ เพราะว่าอาจจะมีอุปสรรคนะคะเป็นบุคคลรอบตัวเขาหรือว่าเป็นอีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะกุมมิถุนตุล The Tower ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนมากเลยอยู่ดีๆมาคุยกับคุณแล้วก็อาจจะหายไปนะคะแสดงว่ามันแปลกๆแล้วไหมในความสัมพันธ์ลองถามเขาดูถ้าอยู่ดีๆหายไปเป็นทุกข์ใจหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าหรือไม่มีคำอธิบายใดๆอันนี้ก็แปลกต้องดูดีๆนะคะชาวพิจิกค่ะนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วก็ได้ นะคะแต่ก็ยังขึ้นมานะคะเพราะว่าคุณเองอาจจะยังมีอารมณ์คิดถึงอยู่หรือว่า เป็นอะไรที่ยังติดค้างอยู่ในใจอยู่เนาะนะคะปัญหาสำหรับคนโสดนะคะคือการที่คุณยังยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆเลยนะคะต้องเปิดใจแล้วแหละนะคะอย่างที่ส้มบอกค่ะอย่างน้อยคุณก็ยังได้อยู่กับตัวเองและถ้าเกิดมีคนเดิมๆนะคะยังกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ระวังให้ดีค่ะกับการที่จะมีการพึ่งพาอาศัยกันในเรื่องเงินคือตัวเขาเนี่ยอาจจะเข้ามาเพราะว่า เขาไม่มีคนพึ่งพาละ ไม่มีใครพึ่งพาละก็เลยกลับมาหาคุณนะคะอันนี้ต้องดูดีๆว่ากลับมาเพราะรักหรือว่าแค่อยากจะพึ่งพากันแน่นะคะ เดี๋ยวมาดู ไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะว่าขอเป็นวิธีการวางตัวนะคะเพราะว่าไพ่เนี้ยเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับวิธีการวางตัวให้กับชาวมังกร นะคะเป็นวิธีการวางตัวว่าทำยังไงนะคะทั้งคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะว่าให้ความรักมันโอเคขึ้นมาเนาะนะคะ ปกติส้มก็จะพูดเร็วๆเนาะแต่ว่าคลิปนี้อยากทำแบบ ช้าๆนิดนึงนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ขอวิธีการวางตัวเพื่อให้ปัญหาไม่เกิดเนาะในเรื่องความรักนะคะให้กับชาวมังกรด้วยค่ะ Knight of Pentacles นะคะ โอเค เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะ อัศวินถือเหรียญเลยนะหัวตั้งเลยนะคะชาวมังกรงานเงินคุณโอเคมากนะมั่นคง นะคะสำหรับ คนที่มีคู่นะคะ ทำงานหาเงินกันเยอะมากจนบางทีอาจกลายเป็นความเฉยชาทำให้คนใกล้ชิดคุณอาจจะระเบิดขึ้นมาได้นะเอาจริงๆนะคะเพราะว่าคุณไม่มีเวลาให้ แล้วมันอาจจะทำให้เขาพูดจาไม่โอเคใส่คุณได้นะคะอาจจะงานเยอะกันทั้งคู่เลยก็ได้เพราะฉะนั้นทำงานก็ทำงานค่ะแต่ต้องมีเจียดเวลาให้กันบ้าง นะคะบางทีคุณอาจจะ ส้มเห็นว่าความหวานคุณมันลดน้อยลงอะค่ะเพราะฉะนั้นพยายามเติมความหวานนะให้แก่กันให้มากขึ้นนะคะโอเคค่ะเงินก็ต้องหาเข้าใจนะคะแต่ก็อยากให้เติมความหวานด้วยความรักถึงจะอยู่รอดนะคะ คนโสดค่ะไพ่บอกให้ทำงานนะคะ คุณมีการงานมั่นคงไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวคนดีๆจะเข้ามาหาคุณเองนะคะให้คุณค่อยๆดูด้วยค่ะความสัมพันธ์นะคะทั้งคนมีคู่และคนโสดให้คุณดูไปเรื่อยๆช้าๆเนิบๆแต่มั่นคงไม่ต้องรีบร้อน นะคะใครที่ใจร้อนหรือทนไม่ได้เขาอาจจะศีลไม่เสมอกับคุณ เพราะว่าอะไรชาวมังกรส่วนใหญ่ที่เป็นชาวมังกรในเชิงบวกนะ เป็นคนใจเย็น นะคะเป็นชาวธาตุดินเป็นคนใจเย็น มันจะมีบางทีเท่านั้นอะบางช่วงเท่านั้นอะที่ใจร้อนนะในรอบปีอะนะคะบางทีดาวเสาร์เข้าศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรก็ตามมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณใจร้อนแค่เป็นช่วงๆแต่จริงๆเป็นคนหนักแน่นแล้วเป็นคนใจเย็นมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาในชีวิตคุณแล้วไม่เข้าใจในเรื่องการทำงานหรือไม่เข้าใจความเป็นตัวตนของคุณ ใจไม่เย็นพอบางทีศีลอาจจะไม่เสมอกันเพราะฉะนั้นในการดูคนดูด้วยว่าเขาอดทนเราได้แค่ไหนดูด้วยว่าศีลเสมอกับเราไหมถ้าไปด้วยกันจริงๆจะไปรอดหรือเปล่าใจเย็นๆในการดูนะคะจะดีที่สุดเลยนะคะ ไพ่แนะนำดีมากเลยอะ ส้มเปิดไพ่สำหรับนี้ที่ไรคือแบบดีมากให้ความรู้สึกเย็นใจนะคะอ่ะ มาอีกสำรับหนึ่งนะคะเป็นไพ่ Oracle เหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนของรายปักค่ะแต่อันนี้ดูให้รายไตรมาสของชาวมังกรนะคะส้มขอ3ใบค่ะ เป็นการแนะนำในเชิงบวกให้กับชาวลัคนามังกรราศีมังกรทุกท่านนะคะ โอเค ขอให้คุณตั้งใจค่ะในเมื่อคุณมีความฝัน นะคะสำหรับคนมีคู่อะค่ะมี Archangel Gabriel นะคะแล้วก็ Achievement นะคะ Achievement กับ Intentions เนี่ยคล้ายๆกันมันคือการจดจ่อนะคะกับสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะแล้วก็เป็นการรังสรรค์ความเขาเรียกว่าอันนี้เป็นนางฟ้าที่ เป็นนางฟ้าของการ create อะนะคะเป็นนางฟ้าของความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไปและมีความสดใสในความสัมพันธ์ด้วยนะคะสำหรับคนมีคู่นะคนมีคู่เนี่ยพยายามหาจุดร่วมกันไปด้วยกัน นะคะ ความใฝ่ฝันอาจจะต้องไปพร้อมๆกับความรักนะคะเพราะว่าคุณลงหลักปักฐานนะคะมีชีวิตคู่กันแล้วนะคะก็ต้องไปพร้อมกันแล้วก็สร้างความสดใสให้แก่กันด้วยมันจะทำให้ชีวิตคู่ดีมากขึ้นแล้วไปสู่จุดหมายที่เป็นจุดหมายของคนในครอบครัวทั้งหมดไม่ใช่จุดหมายของใครบางคนเท่านั้นนะคะ สำหรับคนโสดค่ะคนโสดคุณทำตัวให้สดใสเดี๋ยวมีคนดีๆเข้ามาเองคุณอยากมีความรักดีๆขอให้คุณอธิษฐานและศรัทธาตั้งมั่นแล้วก็เชื่อมั่นนะคะสำหรับคนโสดนะคะที่มีความรู้สึกว่าเราจะเลือกอะไรดีความรักที่เข้ามาในช่วงไตรมาสนี้นะคะถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเราอะต้องละทิ้งความฝันที่เรายังทำไม่เสร็จให้คุณคิดดูดีๆส้มอยากจะให้คุณรักตัวเองให้มากๆและทำตามความฝันในหน้าที่การงานของคุณให้สำเร็จก่อนคนรักที่ดี จะไม่ให้เราทอดทิ้งความฝันของเรา นะคะคนรักที่ดีจะไปพร้อมกับเรา นะคะจะไม่ให้เราละทิ้งจะไม่มีเงื่อนไขนั่นคือคนรักที่รักเราจริงๆส้มให้แง่คิดคุณไว้แบบนี้แล้วกันนะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับชาวมังกร นะคะหวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะจากความรักรายไตรมาสครั้งนี้นะคะให้ผล3เดือนนะเมษาพฤษภามิถุนานะคะแล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ